มามาค่ะกินผัดมาม่าด้วยกันเด้อจ้า ผัดมาม่าแซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วด้วยค่ะ พาเลาะพากินนะคะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนเด้อจ้า มามามาค่ะ อาหารเที่ยงมื้อนี้ได้หยังคะ ผัดมาม่าล่ะค่ะ ผัดมาม่ามากินนำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ โตโตใส่บรอกโคลีนำเด้อค่ะ ผัดมาม่าใส่ไก่สับใส่ไข่ด้วยค่ะ อาหารเที่ยงกินแค่นี้แหละเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้โตโต้บ่ได้ตั้งโต๊ะเด้อค่ะบ่ได้นั่งโต๊ะค่ะ นั่งกินที่โซฟานี่เลยสบายสบายสไตล์โตโต้ไปเลยค่ะวันนี้ค่ะ ตบท้ายด้วยขนม ไข่หงส์ค่ะ ไข่หงส์ไข่ขี้มาบานเท่าค่ะ ตกเป็นเงินไทยก้อนละ60 บาทเลยนะคะเนี่ยขึ้นฮอดบ้านเฮาเด้อย่างหลายบ้านเฮาก็สิ10 บาทเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ จังว่าแหละค่ะ เขาทำให้กินก็บุญหัวแล้วเนาะพอได้กินได้หายคิดถึงบ้านแล้วค่ะ ข้างนอกก็ครึ้มครึ้มเที่ยวฝนลิ่นฝนอย่างเด้อค่ะพี่น้องมานี่ อากาศหนานอนมากๆเลยนะคะ มาค่ะ แบ่งสรรปันเวลา แบ่งสรรปันเวลานะคะกว่าจะทำงานบ้านเสร็จอะไรเสร็จนู่นนี่นั่นค่ะ เดี๋ยวก็ออกไปธุระข้างนอกบ้าง วันนี้สักครู่ก็จะออกไปทำงานสัก 2-3 ชั่วโมงอีกเด้อค่ะ สาวน้อยผ้าพันคอแดงค่ะ ไหนจะแหว่งเวลาทำ YouTube ล่ะครับพี่น้องคะ บางครั้งก็ใจออกนิดๆอยู่เด้อค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเว้าสู่แฟนฟังบ่ได้เด้อค่ะ พูดให้แฟนโตโต้ฟังไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับ YouTube หรือว่าเรา นั่งทำ YouTube ทำอะไรนานๆเรื่องตอบคอมเมนต์เรื่องอะไรนานๆถ้าเราสมมุติว่าเราติอันนู้นอันนี้ขึ้นมาหรือว่า เกิดความเหนื่อยล้าเบื่อหน่ายขี้เกียจทำถ้าเราพูดให้แฟนฟังน่ะไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้สนับสนุนเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ เขาว่ามันจะได้ประโยชน์ที่หยังเกิดขึ้นความเป็นส่วนตัวของเธอก็อาจสิเสียไปเฮามักเที่ยวมักไปหันไปนี่เป็นส่วนตัว มันก็สิเสีย ความเป็นส่วนตัวส่วนนี้ไปหยังจังซี่นะคะคือจังโตโตไปบ้านญาติพี่น้องแฟนคือกันนะคะ เราอยากจะถ่ายรูปพ่อปู่ถ่ายพ่อปู่แม่ย่าถ่ายการเป็นการอยู่ของฝรั่งแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเพราะความเป็นส่วนตัวของพ่อปู่แม่ย่านี่ เขาเยอะมากครับพี่น้องค่ะ เขาไม่ได้มาเฮฮา friendly อะไรกรีดกราดใส่หน้ากล้องกับเราได้นะคะ พอบ้านครอบครัวของไอ้แฟนโตโต้เขา ก็ออกจะเป็นส่วนตัวหน่อยนึงค่ะออกจะผู้ดีหน่อยนึงบอกซื่อๆซะค่ะบ่ได้มากแต่ว่าหันบ่ได้เข้ากล้องนี่ก็กอดกันเฮฮาสนุกสนานเต็มที่อยู่ค่ะกับพ่อปู่แม่ย่าเพิ่นก็ ฮักโตโต้คือกันนะคะแต่ว่าเฮาก็เคารพสิทธิของเพิ่นค่ะ เดี๋ยววันข้างหน้าเป็นปีต่อๆไปก็ค่อยซึมซับไปเรื่อยๆเอาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ โตโต้ก็จังสิคอยตีแผ่นู่นนี่นั่นสมมุติว่าวันข้างหน้าเรามีรายได้จาก YouTube บ้างนะคะ บ้างคิดว่าบ้างซะไปได้หน่อยได้หลายก็ย่าหัวมันล่ะค่ะ เราจังคอยซึมซับเพิ่นไปก็คอยให้เพิ่นเห็นว่าเขามีรายได้จักหน่อยอันนั้นอันนี้ค่ะบางครั้งฝรั่งหั่น เขาก็ถือว่าเขามีความรู้อยู่แล้วเขาหยังอยู่แล้วเขาก็ถือว่าไร้สาระนะคะการมานั่งเฮ็ดเป็นปีๆโดยบ่ได้หยังเกิดขึ้น เข้าใจอยู่ครับว่าน้ำซึมบ่อทรายเราก็รู้อยู่แต่เราต้องใช้ความอดทนจริงๆบางมื้อโตโต้ก็ เกิดความเบื่อขึ้นมาบ้างคือกันเด้อครับพี่น้องบางเที่ยก็ว่า สิเฮ็ดต่อไปดีบ่ดีเนาะบาดนี้ก็คิดเด้บาดคนก็ตามเฮามาแล้ว 200-300 แล้ว หากบ่เฮ็ดก็คิดฮอดเพิ่นหาผู้เพิ่นท่าเบิ่งคลิปเบิ่งหยังไปนำ ก็คิดไปอีกจังหนึ่งนะคะถ้าไม่ทำไม่ปล่อยคลิปไม่อะไรเราก็คิดว่าโอ้หรือว่ามีคนจะรอดูเราอยู่หรือเปล่าคนที่รักคนที่อยากเป็นเพื่อนติดตามชีวิตเราบ้างรู้จักไอ้การเป็นการอยู่ทางเมืองฝรั่งเมืองนอกทางฮอลแลนด์อยู่บ้าง อาจจะมีบ้างครับพี่น้องคะ บางมื้อก็คิดไปโอ๊ย แต่ว่าโตโต้ในส่วนจริงๆแล้วตัวเองอ่ะเป็นคนชอบถ่ายรูปแล้วถ่ายวิดีโอชอบไปเที่ยวแต่ปีนี้คือว่าเราไม่ได้ไปเที่ยวนอกประเทศแค่นั้นเอง กลับมาจากไทยก็ไม่ได้ออกไปไหนเลยค่ะปกติถ้าโตโต้กับแฟนก็สองตายายก็ส่วนมากปีหนึ่ง ถ้าไปไทยกลับมาแล้วก็จะไปเที่ยวโซนยุโรปอีก2ครั้งค่ะจะไปช่วงเดือนมิถุนาหรือว่าพฤษภานะคะอาจจะไปแถวสเปนอิตาลี แล้วก็ช่วงเดือนกันยาตุลานี่ก็อาจจะไปทาง ประเทศกรีกประเทศโปรตุเกสหรืออะไรอย่างนี้ค่ะมันก็จะได้เที่ยวแต่มีปีนี้มันติดโคโรนาเราก็เลยไม่ค่อยนี่ขึ้นมาเท่าไหร่เฉยๆค่ะก็เลยได้ถ่ายวนเวียนอยู่แถวเมืองตัวเองตอนที่มาทำเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาบ้างก็ดันมาทำตอนปีนี้แหละค่ะ2 เดือนนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ก็มาติดกับโคโรนานี่แหละค่ะก็เลยสิได้เห็น ทุกตอกซอกซอยของเมืองที่โตโต้อยู่และชีวิตโตโต้นี่แหละค่ะอย่าเบื่อกันเด้อค่ะก็สิคอยเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ทุกคนทุกให้กำลังใจกันไปเห็นช่องนั่นช่องนี้เพิ่นก็พอเฮ็ด ขนาดเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็ยังเฮ็ดก็คิดไปจังหนึ่งนะคะคนมีอายุกว่าเราคนที่เขาไม่ได้มี อะไรนะคะเขาเรียกว่าคอนเทนต์หรือว่าที่อยู่อะไรต่างๆไม่ได้แปลกหูแปลกตาเท่าเราเขาก็ยังทำกันไปได้เราก็คิดไปจังหนึ่งนะครับพี่น้องคิดทั้งคิดไปคิดมาทั้งให้กำลังใจตัวเองไปด้วยล่ะค่ะ เราก็ทำเวลาว่างแบ่งสรรปันเวลาให้ได้ ถ้าช่วงที่มัน ยุ่งขึ้นมาจริงๆถ้าแบ่งไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยอาจจะโตโต้ก็อาจจะปล่อยคลิปไปแค่อาทิตย์ละ 2-3 คลิปก็พอจังสั่นก็ได้ค่ะในวันข้างหน้าก็บ่รู้นะคะพี่น้องค่ะ ถ้าอยากคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อค่ะติชมกันได้เพราะ โตโต้เป็นช่องน้องใหม่ค่ะ อยากติอยากชมอยากวางได้ก็ว่ากันเข้ามาได้เด้อค่ะ เราเป็นคนเปิดเป็นสาธารณะอยู่แล้วเราน้อมรับคำติชมทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ อย่างแฟนโตโต้อย่างนี้ก็ ถ้าสมมติว่าไปเที่ยวด้วยกันปั่นจักรยานออกข้างนอกหรือไปสถานที่ต่างๆบอกให้ถือกล้องให้ บ้างอะไรบ้างเขาก็ถือให้บ้างอยู่หรอกค่ะแต่จะบอกเขาบ่อยๆมันก็ไม่ได้นะคะ เราก็เกรงใจในความเป็นส่วนตัวของเขา เขารักเราก็จริงค่ะแต่เราจะเอา ทุกสิ่งทุกอย่างไปทุ่มไปเทไป ใส่เขาหมดมันก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเวลาเขาทำงานเขาก็ทำจริงๆเขาก็เหนื่อยจริงๆ เราวันหยุดเสาร์อาทิตย์เขาก็อยากจะพักผ่อนของเขาไปอะไรไป เราก็เข้าใจเขาอยู่เขาพาเราไปเที่ยวก็จริงเขาก็อยากจะ ดูวิวทิวทัศน์นู่นนี่นั่นส่วนตัวเขาไปนะครับพี่น้องคะ เวลามันก็ไวไวนะคะแต่ละมื้อ เช้ามาแป๊บๆก็ค่ำแล้วค่ะพี่น้องค่ะบางวันเราก็อยากให้มีสัก อยากให้มีมากกว่า24ชั่วโมงนะคะอยากให้มีสัก48ชั่วโมงต่อวันนู่นค่ะ แป๊บๆเดี๋ยวก็ค่ำอีกแล้วค่ะเดี๋ยวก็มาทำกับข้าวให้แฟนให้หยังอีกแล้วค่ะนู่นนี่นั่นโอ๊ยตายแล้ว เอาแบ่งสรรปันเวลา ว่ากันไปสักตั้งนะคะพี่น้องค่ะ สมมุติว่าวันข้างหน้า สมมุติเด้อค่ะ เทื่อบ่เห็นโตโต้อีหลีก็อาจสิเป็นโตโต้ปิดช่องไปหรือว่าเงียบไปก็มีเด้อค่ะ ตอนนี้ยัง สิปึงปังปึงปังมีไฟอยู่หรือมีความคิดที่ แอคทีฟอยู่บ้างอยู่ก็สิทำไปเรื่อยๆแบบนี้สักก่อนนะคะพี่น้องค่ะได้หยังบ่ได้หยังก็สร้างหัวมันจัก ระยะหนึ่งนะคะ โตโต้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนเหมือนกันด้วยจ้าสู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีเด้อค่ะเพื่อนใหม่ก็รอแป๊บหนึ่งเด้อค่ะเดี๋ยวเข้าไปหาแท้แน่นอนเด้อค่ะทุกคนค่ะ ติดตามกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะสวัสดีค่ะ